เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมข่าวเช้าของวันนี้มันถึงได้วันที่มันดู Back to the Future มันย้อนอดีตไปนะ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจที่ผมจะทำข่าวเช้าเทปย้อนหลังนะครับ 27 28 เพื่อที่เราจะตามมา catch up กันในวันที่ 1 นะ ก็จะได้มีครบทุกวันนั่นเอง แล้วก็ setting วันนี้อาจจะดูเปลี่ยนไปสักเล็กน้อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมจำเป็นจะต้องย้ายมาอยู่กับคุณแม่นะครับ เพราะว่าอยู่เป็นเพื่อนเขานะเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดของผมเกือบทั้งหมดประมาณ 80% มาอยู่ในห้องทำงานคุณพ่อของผมในตอนนี้นะครับ ก็มีการจัดปรับปรุงอะไรกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิดว่าพร้อมใช้งานประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องอยู่กับเซตนี้กันไป สักระยะใหญ่ๆกันเลยทีเดียว อ่ะ ไม่เป็นไรนะเริ่มมาที่ข่าวแรกของเรา จริงๆแล้วไม่ใช่ข่าวแรก ต้องบอกว่าเทปนี้เป็นเทปเกมเด่นประจำเดือนมีนาคม เพราะว่าตอนนี้เราก้าวเข้าสู่เดือนมีนาคมกันแล้วนะครับ ดูกันว่าเกมมีนาคมเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างที่ผมได้บอกไปในเทปก่อนๆว่ากุมภาเนี่ยเรามีเกมใหญ่ 2-3 เกม แล้วมันแบบทำลายกระเป๋าสตางค์เรามากเลย เดือนมีนาเนี่ยผมว่าสถานการณ์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะเพียงแต่ว่าเกมมันอาจจะไม่ได้แบบ caliber ใหญ่อย่าง Horizon หรือว่า Elden Ring นะครับ แต่ว่า โอ้โห มันโดนใจผมหลายเกม และผมคิดว่าน่าจะโดนใจหลายคนเหมือนกันครับ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเลย Elex 2 นะครับ เป็นเกม RPG จากค่าย THQ นะ ตัว dev เนี่ยชื่อเปรียนยาไบนะครับ ความเด่นของซีรีส์ Elex เนี่ยคือการทำ RPG ที่ผสมผสานฉากหลังที่มันดูแล้วไม่น่าจะเข้ากันได้ คือมีโลกแฟนตาซีกับโลกไซไฟมารวมเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นการประจนภัยของตัวละครของเราเนี่ยคือจะไปหมดเลยนะ จะไปตั้งแต่แบบยุคที่ใช้ดาบและเวทมนต์แล้วก็ยุคที่ใช้ปืนอะไรต่างๆนะก็จะแบบมีความงงๆหน่อยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแบบเป็นแบบนี้ได้ อาจจะไม่ใช่ RPG ที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าเป็นที่รู้จักมากนัก แล้วคุณภาพโดยรวมก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะ แต่ก็ดูแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจดีนะครับ อันนี้ใครที่สนใจนะครับเกมนี้วางจำหน่ายบน PC PlayStation ทุกรุ่น แล้วก็ Xbox ทุกรุ่นครับ อีกเกมหนึ่งในวันที่ 1 มีนาคม Far Changing Tide นี่เป็นภาคต่อของ Far Lone Sails นะครับ คือจะเป็นเกมอินดี้ประเภทที่ว่าเราจะต้องเป็นคนขับเรือบกนะ จะเป็นยานพาหนะใหญ่ๆอ่ะเหมือน Land Cruiser อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะต้องมีการระบบในการเติมเชื้อเพลิง เร่งความเร็วหรือว่าปรับปรุงคือในเราจะเห็นฉากเหมือนเป็นเรือของเราเนี่ยตัดครึ่ง แล้วเราจะเห็นไส้ข้างใน และไส้ข้างในก็จะมีปุ่มกดมี mechanic อะไรเยอะแยะเลย เราก็จะต้องเป็นบังคับตัวละครตัวเล็กๆ เพื่อที่จะเดินไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ทำให้ยานตัวนี้มันเดินหน้าไปข้างหน้าได้นะ เป็นเกมเล็กๆสเกลเล็กๆ ภาพสวยเสียงเพราะแล้วก็ใช้สมาธิในการเล่นสูงนะคนเล่นจะแบบจะต้องจิตใจจดจ่อแล้วก็มีสมาธิมากๆ ซึ่งผมว่าก็น่ารักดีนะครับแล้วก็แนะนำให้เล่นกันครับ เกมนี้วางจำหน่ายบน PC Nintendo Switch ด้วย PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One ครับ ซึ่งแน่นอนมันก็หมายความว่าเครื่องเล่นเครื่องเกม gen ปัจจุบันก็จะเล่นได้ด้วยนะ ยังอยู่ในวันที่ 1 มีนาคม Shadow Warrior 3 ครับ อันนี้ก็เป็นเกมแอคชั่ High Speed นะ First Person High Speed ก็เล่นคล้ายๆ Doom นั่นแหละ แต่ว่าจะมีอาวุธระยะประชิดเข้ามาฟาดฟันด้วย มีการถอยฉากออกมาอย่างรวดเร็วศัตรูเคลื่อนไหวเร็วๆ เราก็ต้องยิง combo ทำ combo อะไรต่างๆ รวดเร็วสนุกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็มีบทสนทนาของตัวเอกที่ดูแล้วจะแบบเป็นคนยียวนกวนประสาทหน่อยๆนะ ถ้าใครชื่นชอบ ตัวนี้ Publish โดย Devolver Digital นะครับ แน่นอนพอเป็นเกมของ Devolver ปุ๊บ ผมก็มักจะได้ให้คะแนนส่วนตัวไปนะ เพราะว่าชื่นชอบค่ายนี้เป็นพิเศษครับ วางจำหน่ายบน PC PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One ครับ ขยับไปนิดเดียวครับวันที่ 3 มีนาคมครับ Babylon Fall ครับ เกมนี้ผลิตโดย Platinum Game และจัดจำหน่ายโดย Square Enix นะครับ ถือว่าเปิดตัวกันมานาน เปิดเผยรายละเอียดกันมาบ้างแล้ว แล้วก็ได้ฤกษ์ที่จะวางขายกันสักทีนะ แต่สิ่งที่ผมมีความกังวลเล็กน้อยก็คือแรง marketing ของเกมเนี่ย มันไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะทีมไม่มั่นใจใน product หรือเปล่า ได้แต่ลุ้นได้แต่หวังนะ เป็นเกมเป็น Action Role Play นะครับ ก็เป็น RPG สไตล์ Platinum นั่นแหละ ความ action ดุเดือดก็จะรวดเร็วหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอพิสูจน์กันแล้วกันนะครับ วันที่ 3 ครับ Babylon Fall วันที่ 4 นี่เป็นวันศึกใหญ่วันแรกเลยครับ Gran Turismo 7 นะครับ วางจำหน่ายบน PlayStation ทุกรุ่นครับ เป็นเกมขับรถระดับตำนานของทาง Sony PlayStation สร้างโดย Polyphony นะครับ เป็นซีรีส์คู่บุญของ PlayStation อยู่แล้วนะ ประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็ทำยอดขายได้ดีมาแทบทุกภาคนะ เป็นเดอะแบกของ Sony ในช่วงต้นยุค Play 1 Play 2 อะไรแบบนี้เลยนะ ถือว่าเป็นเกมที่ได้รับ Prestige ของความเป็นสุดยอดเกมแข่งรถอยู่ ตัวนี้สายเกม Racing ไม่น่าจะพลาด แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจเกมแข่งรถครับ ในวันเดียวกันครับ Triangle Strategy บน Nintendo Switch ก็วางจำหน่ายครับ เกมนี้เป็น Tactical Role Play นะครับ ก็คือจะเป็นเกมแนววางแผนการรบนะตัวนี้ผลิตโดย Square Enix นะครับให้อารมณ์คล้ายๆกับ Octopath ผสมFinal Tactics อะไรแบบนี้นะ น่าสนใจ น่าเล่นดีทีเดียวนะ แต่ชื่อมันไม่ค่อยสื่อความหมายเท่าไหร่ Triangle Strategy แปลว่าอะไร <laughs> ลองไปดูกันตอนเกมวางจำหน่ายแล้วกันนะครับ วันที่ 8 มีนาคมครับ Spell Force 3 Reforce นะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกม Real Time Strategy ก็คือ RTS นะ เป็นเกมบังคับควบคุม unit แล้วก็เล่นแบบเป็น RPG นะครับผมก็น่าจะถูกใจสาย RPG ตะวันตกอะตัวนี้วางจำหน่ายบน PlayStation ทุกรุ่น แล้วก็ Xbox ทุกรุ่นครับ เพราะว่าทาง PC เนี่ยเขาออกมาแล้วนะครับ วันที่ 10 มีนาคมครับ Haku Last Recode นะ ตัวนี้น่าจะเป็นเกม Remaster นะครับลงบน Nintendo Switch ครับ แล้วก็เป็นเกมแนว Action RPG ผลิตโดย Bandai Namco นะ อันนี้ดังมาตั้งแต่สมัย Play 2แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนแล้วอยากจะเล่นตัว Remaster ก็ลองไปดูใน Nintendo Switch นะ เราจะไปกันเร็วนิดนึง เพราะว่านี่มันเกมมันเยอะมากนะ ในวันที่ 10 เช่นกันนะครับ มี Chocobo GP ฮะ Chocobo Grand Prix เป็นเกมแนว Kart Racing เหมือน Mario Kart ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ถ้าใครชอบ Mario Kart และอยากจะหาทางเลือก ซึ่งเอาจริง ๆ นะ ผมก็นึกไม่ค่อยออกว่าถ้าอยู่บนแพลตฟอร์มที่มี Mario Kart อยู่แล้วเนี่ย ใครจะไปหาทางเลือกเป็นเกมอื่นอีกนะ แต่ก็ไม่แน่นะ บางคนอาจจะเป็นแฟน Chocobo Racing นะ ก็ไปตามมาเล่นกันได้นะ ผมว่าก็ดูน่ารักแล้วก็บันเทิงดีทีเดียวครับ วันที่ 11 มีนาคมครับ WWE 2K 2022 ก็จะเป็นเกมมวยปล้ำนะครับ เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ dominate อยู่ซีรีส์เดียวเลยทีเดียวนะ เกมนี้สร้างโดย 2K แน่นอนเป็นเกมกีฬา ถ้าเป็นแฟนมวยปล้ำก็น่าจะตามกันเล่นมาทุกภาคอยู่แล้วนะครับ วางจำหน่ายบน PC PlayStation ทุกรุ่น แล้วก็ Xbox ทุกรุ่นครับ ขยับไปวันที่ 15 มีนาคมครับ อันนี้ก็เป็นเกมใหญ่นะ แต่เป็นเกมใหญ่เมื่อหลายปีก่อนครับ Grand Theft Auto วางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์ ซึ่งให้เล่นฟรีนะ แล้วก็แบบภาค 5 นะ ซึ่งเป็น remaster มาอีกแล้วนะครับ แหมพูดถึง GTA ก็คงไม่ต้องอธิบายกิตติศัพท์อะไรกันมากนะ เกมของ Rockstar นะครับ วางจำหน่ายบนเครื่อง gen ปัจจุบันก็คือ PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series นะครับวันที่ 16 ครับ อันนี้เป็นเกมที่ผมสนใจเป็นการส่วนตัว เป็นเกมอินดี้เล็ก ๆ ที่มีชื่อว่า Tunic นะครับ ลักษณะหน้าตาเราจะได้เล่นเป็นเหมือนกับหมาจิ้งจอกนะ แล้วก็ถืออาวุธไล่ประจนภัย ดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเซลดามากๆ มุมมองก็จะเหมือนแบบเป็น top down อะไรแบบนี้นะ ตัวนี้เป็น Exclusive สำหรับเครื่อง Xbox ครับ ก็จะวางจำหน่ายบน Xbox เท่านั้นสำหรับคอนโซลนะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับ PC เนี่ยก็จะลงแยกต่างหากไม่ลงคอนโซลเครื่องอื่น วันที่ 17 มีนาคมครับ มี Gal Gun Double Pace ตัวนี้เป็นเกมของ Nintendo Switch นะฮะจาก Inti Creates แล้วก็ Publish โดย PQube นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครชอบเป็นแฟน Gal Gun นะครับ ก็งาน art สาวๆ น่ารักดีนะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองไปหาเล่นกัน และในวันที่ 17 ก็ยังมี Persona 4 Arena Ultimax เกมนี้เป็นเกม Fighting นะครับจากซีรีส์ Persona นะครับ เคยวางจำหน่ายมาตั้งแต่สมัย PlayStation 4 แล้วมั้งตอนนั้นรู้สึกจะแล้วก็เหมือนจะล็อกโซนด้วยฮะแต่ตอนนี้เนี่ยคือเล่นได้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีเวอร์ชั่นที่ลงเนี่ยจะมีลงเครื่อง PC Nintendo Switch แล้วก็ PlayStation 4 ครับ แล้วก็เกมสุดท้ายของวันนี้ครับ The Settler ครับ เป็นเกมจาก Ubisoft ครับ เป็น Real Time Strategy เป็นแนวแบบ 4X อะไรสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างกองทัพส่งไปรบ ผมนึกว่าเกมนี้เนี่ยวางขายไปแล้วซะอีกนะ เพราะตั้งแต่ทำงานอยู่ที่ Ubisoft ก็ทำ trailer ตัวนี้อยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะยังไม่ได้ขายจริงๆฮะ เพราะว่าเพิ่งจะมาขายวันที่ 17 นี้เองนะ ใครชอบแนวพวก Civilization ก็ลองดูเกมนี้ดูครับ วันที่ 18 ครับ Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ครับ ก็เป็นเกม Action Role Play ที่ทำโดยทีม Ninja แล้วก็ Publish โดย Square Enix นะครับ เห็นตัวอย่างกันมามาก เห็น gameplay กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ พอจะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเขาเล่นกันอะไรทำนองไหนประมาณไหนนะ มีระบบคลาส มีการอัปเกรดตัวละครก็เหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวก Nioh หรือว่า Souls อะไรแบบนี้นะ ก็ถ้าใครที่ชอบเกมสไตล์นั้นแต่อยู่ในจักรวาล Final Fantasy ก็ลองดูนะ ถึงแม้ว่าส่วนตัวละกราฟิกดูแล้วมัน gen เก่าไปหน่อยนะ แต่เกมอาจจะสนุกก็ได้นะ ตัวเกมวางจำหน่ายบน PC PlayStation ทุกรุ่น แล้วก็ Xbox ทุกรุ่นครับ วันที่ 18 ยังมี Syberia The World Before ด้วยนะครับ Syberia เนี่ยเป็นเกมเขาเรียกว่าเป็น Adventure เป็น RPG นะ ก็ควบคุมตัวละครพูดคุยไขปริศนาติดตามเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้นี่ออกมาหลายภาคแล้วนะครับ จะลงให้กับเครื่อง PC แล้วก็ดูแล้วจะกราฟิกจะสวยงามตามยุคสมัยได้มากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ถ้าใครเป็นแฟนไซบีเรียก็ลองดูครับ วันที่ 22 มีนาคมยังมี Rune Factory 5 ด้วยนะครับ ลงบน Nintendo Switch นะครับ เกมจาก XSEED แล้วก็ Marvelous นะครับ ใครชอบเกม RPG เป็นแฟนซีรีส์ Rune Factory ซึ่งก็น่าจะเอาไว้เล่นแทน Harvest Moon อะไรแบบนี้ได้นะ ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ วันที่ 24 ครับ มีเกม The Ascent ครับ ซึ่งเคยวางจำหน่ายบน PC ไปแล้ว แล้วก็ลง Xbox ไปแล้ว แต่ตอนนี้จะมาลงให้กับเครื่องของ PlayStation กันบ้างนะครับ เป็น Top Down Action Role Play ธีมเป็น Cyberpunk นะครับ น่าสนุกดีตอนที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วก็ได้รับคำชมมาก ๆ เลยทีเดียวเกมจากค่าย Curve Digital นะครับ ค่ายนี้ก็ทำอินดี้ดีนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดกันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น เกมวันที่ 24 เนี่ยมีอยู่เกมหนึ่งผมเห็นแล้วผมเฮ้ยสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นแนว Super Robot เลยนะครับ ก็คือ Relayer นะครับ ตัวนี้จะวางจำหน่ายเฉพาะเครื่อง PlayStation นะครับ เป็นเกมแนว tactic ครับ ก็คือวางแผนการรบนั่นแหละ เป็นหุ่นยนต์นะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในซีรีส์ Super Robot นะฮะ เกมของ Kadokawa นะครับ ผมว่าน่าสนใจมาก trailer ก็ดูน่าเล่นดีนะ แล้วหุ่นก็ดีไซน์สวยดีด้วยนะครับ แต่ว่าเกมราคาค่อนข้างจะสูงนะ ผมยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูใกล้ๆวันวางจำหน่ายอีกทีนะครับเดือนนี้มันเยอะจริงๆนะ วันที่ 25 ครับ วันนี้ก็ Big Day ครับ เพราะว่ามี Ghostwire Tokyo ครับ เกมใหม่ของ Bethesda แล้วก็ Tango Gameworks นะครับ เป็นแนวสไตล์ Action Adventure นะ เราได้เห็นตัวอย่างกันไปไม่นานมีการเปิดเผยรายละเอียดใน PlayStation ก็เหมือนแบบ Doctor Strange ไล่มนต์ประสานอินแบบนารูโตะนะฮะอันนี้ก็สีสันดีไซน์อะไรต่างๆ มันฉูดฉาดแหวกแนวมาก มันไม่ใช่เกมผีนะ มันไม่ได้ดูน่ากลัวเลย แต่ว่ามันแปลกดีนะเตะตาสะดุดตาดีทีเดียว ตัวนี้ลงเฉพาะเครื่อง PlayStation 5 แล้วก็ PC ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเครื่องอื่นก็ไปนี่ก็ได้ครับ Kirby and the Forgotten Land ครับ เกมใหญ่ของชาว Nintendo Switch นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของ Kirby กลับมาทุกครั้งก็น่ารักน่าเอ็นดูนะ ภาคนี้อมตู้เย็น อมรถ อมกรวย แล้วก็เอาไปใช้ในการแก้ปริศนาได้นะครับ น่าสนุกดีทีเดียวครับ และถ้าคุณก็ยังจะไม่มี Nintendo Switch อีกก็ไปนี่ได้เลยครับ Tiny Tina's Wonderland ครับ เป็นเกม Action First Person Shooter เป็นเหมือนกับ Spin Off ของ Borderlands นะครับ แฟน Borderlands ก็เยอะอยู่แล้ว แล้ว gameplay ของ Borderlands เนี่ย เรียกว่าน่าจะติดอกติดใจใครหลาย ๆ คนในภาคนี้ ความโดดเด่นของเขาก็คือมีคลาสให้เลือกถึง 6 คลาส แล้วก็เป็นการใช้งานระหว่างเวทมนต์แล้วก็ปืนนำมาผสมผสานกันนะมีทักษะมี ability ต่างๆ ที่ดูแบบ create ดีนะครับ วางจำหน่ายวันที่ 25 ตัวนี้ผมก็สนใจเหมือนกันครับ วันที่ 29 ครับ มี Crusader King 3 นะลงให้กับเครื่องคอนโซล gen ปัจจุบันนะ PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series นะครับ เป็นเกมแนววางแผนการรบครับ สร้างโดยค่าย Paradox นะฮะ และในวันเดียวกันก็ยังมี Crystar นะครับ ตัวนี้เป็นเกม Action RPG นะครับ ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch จากค่าย NIS America นะครับ ในวันที่ 30 เรามี Death Stranding Director Cut สำหรับชาว PC นะเกมของ Kojima Production แล้วก็ Publish โดย 505 เกมนะครับ จริงๆ Death Stranding เนี่ยวางจำหน่ายบน PC มาสักพักแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็น Director Cut นะครับ ซึ่งลงให้กับ PlayStation ไปพักใหญ่แล้ว ตอนนี้มาลง PC บ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายส่งท้ายเดือนในวันที่ 31 กับ Weird West ครับ เกมนี้เป็นเหมือนกับเป็น Top Down Action Role Play เหมือนกันนะฮะ อารมณ์ของเกมเนี่ยจะประมาณว่าเราอยู่ในโลก Wild West เราจะต้องได้เล่นเป็นผู้หญิงที่สามีและลูกถูกฆ่าอะไรเงี้ยแล้วเราต้องไปตามล้างแค้น แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือจะนอกจากเป็นเกมเหมือนกับ Shooting Cowboy มันก็จะยังมีเรื่องของเวทมนต์การที่เราสามารถแปลงร่างหรือว่าเรียกอสูรปีศาจอะไรมาร่วมต่อสู้ได้ด้วย ซึ่งมันก็ดูประหลาดดีนะเกมนี้เป็นของ Publish โดย Devolver Digital นะครับ ก็น่าจะทรงดีอยู่เหมือนกันนะ น่าเล่นเกมนี้ผมก็สนใจครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเดือนมีนาคมนะเกมเยอะมากๆเลยทีเดียวนะ ก็เลือกเล่นกันให้ดีวางแผนการใช้จ่ายกันให้ดีแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอในตอนนี้ข่าวเช้าวันนี้นะครับ 27 กุมภาพันธ์ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ